คุณแม่จิตรทิพย์คุณแม่ของลิซ่าและลิสามโนบาลนะคะ ได้เข้ารับพระราชทานรางวัลแม่ดีเด่น ประจำปี 2567 ค่ะ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันที่ 12 สิงหาคมนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณ วรราชภักดี สิริกิติ์กาลินี พีรยพัฒนะ รัชสีมคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เสด็จแทนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไปทรงเปิดงานวันแม่แห่งชาติ ประจำปี 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ณ สยามอเมซิ่งพาร์ค เขตคันนายาวค่ะ ทั้งนี้นะคะ เนื่องในวันแม่ทุกปี สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์มีการพิจารณาคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติ และลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ โดยปีนี้นะคะ นางจิตรทิพย์มโนบาล คุณแม่ของนักร้องสาวซุปเปอร์สตาร์ลิซ่าและลิสามโนบาล หรือ lisablackpink ได้เข้ารับรางวัลแม่ดีเด่น จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ